ต้นมะพร้าวนาลิเก ตอนเดียวโนเน อยู่กลางทะเลขี้พึ่งเอ้ยฝนตกไม่ต้องฟ้าร้องไม่ถึง กลางทะเลขี้พึ่งจากถึงผู้มีบุญเอ้ย
เช้าวันสายฝนโปรยปราย พาและเด็กชายมอแกนวัย8 ขวบต้องทำหน้าที่เลี้ยงสมาชิกใหม่ของครอบครัว เนื่องเพราะพ่อและแม่ต้องรีบซ่อมแซมบ้านเพื่อต้อนรับฤดูมรสุม ในขณะที่เด็กชายมอแกนอีกหลายๆคนทำหน้าที่แทนพ่อและแม่ในการซ่อมแซมบ้าน มอแกนหรือยิปซีทะเล ฉายานามที่เป็นที่รู้จักกันดีของนักท่องเที่ยวและนักมนุษยวิทยาทั้งไทยและต่างชาติคือคำเรียกขานชนเผ่าพื้นเมืองผู้เร่ร่อนดำรงชีวิตอยู่ตามหมู่เกาะต่างๆในฝั่งทะเลอันดามันมาเป็นเวลาหลายร้อยปี การสถาปนารัฐชาติสมัยใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กรอบคิดที่ขีดแบ่งชีวิตผู้คนด้วยเส้นแบ่งแห่งอาณาเขต ที่นอกจากจะลากผ่านผืนแผ่นดินแล้ว เส้นแบ่งดังกล่าวยังลากผ่าผืนฟ้าและกรีดแบ่งท้องทะเลออกเป็นเขตประเทศ ดังนั้น วิถีชีวิตที่เคยเร่ร่อนพอเพียงอยู่ด้วยการพึ่งพิงธรรมชาติไม่สั่งสมไม่ยึดครองมีเรือเป็นบ้านล่องลอยไปในท้องทะเลอันเงียบสงบ หาปูหาปลาและสัตว์น้ำหล่อเลี้ยงชีวิต ช่วงมรสุมก็อาศัยเกาะน้อยใหญ่ที่ธรรมชาติได้ปั้นแต่งไว้รอท่าสร้างเพิงพักเล็กๆหลบลมและฝน หมดฤดูมรสุมก็หันหัวเรือออกสู่ทะเลเป็นวัฏจักรที่สมดุลและพอเพียงของชีวิตมอแกนจึงเป็นอันจบลง เกาะเหลา ที่ที่ผืนดินเล็กๆถูกโอบล้อมไว้ด้วยทะเลและความเงียบสงบ คือที่ซึ่งชนเผ่ามอแกนกลุ่มหนึ่งเลือกที่จะก่อร่างสร้างบ้านและชุมชนมานานกว่า 30 ปี ในขณะที่มอแกนอีกส่วนหนึ่งเลือกความเงียบสงบและงดงามของหมู่เกาะสุรินทร์เกาะช้างและเกาะพะยามในการลงหลักปักฐานของชีวิตและครอบครัว แม้นว่า ในช่วงระยะหลังมอแกนจะเริ่มมีการตั้งถิ่นที่อยู่อาศัยที่เป็นหลักแหล่งมากขึ้น แต่ก็ยังมีการเดินทางไปมาหาสู่กันระหว่างหมู่เกาะอยู่เป็นประจำ ภายหลังการเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติหรือสึนามิที่ภาคใต้ บนเงื่อนไขชีวิตที่เปลี่ยนไป ปัญหาต่างๆเริ่มรุมเร้ากลุ่มชนชาติพันธุ์ผู้เคยมีวิถีชีวิตที่เงียบสงบ ไม่ว่าจะเป็นความเสื่อมโทรมของฐานทรัพยากรธรรมชาติที่เคยพึ่งพาอาศัยและทำมาหากิน ปัญหาสุขภาพชุมชน ปัญหาการถูกเอารัดเอาเปรียบและกดขี่ จากอาชีพที่มีไม่มาก ทางเลือกที่มีไม่เยอะ มอแกนยังต้องเผชิญกับปัญหาด้านสถานภาพ ซึ่งหมายถึงความสามารถในการเข้าถึงสิทธิ และได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลในฐานะพลเมืองแห่งรัฐ
ยิ่งเราไม่มีสัญชาตินี่ เขายิ่งกดเราเรื่อยๆลำบากตอนที่ไปในเมือง มีเพื่อนเขาดูถูกกันว่าไม่มีบัตรไม่มีอะไร แล้วก็ ตอนไปเที่ยว หรือไม่ก็ ไปประชุมอะไรพอดีมีเพื่อนถูกจับก็มี การไม่มีสัญชาติแล้วก็มี อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่า ไปขึ้นที่ระนองซื้อของอะไรพวกนี้ มีตำรวจตรวจด่านอะไรพวกนี้ ถามว่ามีตม.ไหมจริงๆแล้วพวกผมเป็นคนไทย ทางทหารเขาไม่รู้ว่าพวกผมมันเป็นมอแกน
ทำงานลำบากอยู่ไหมเลยครับ อวนไม่มี ครับอาชีพอะไรไม่มี ครับ
ลำบากที่สุดเลยเพราะตังไม่มีจะไปนัวให้หาหมอตังไม่มีเขาไม่อยากรักษา ต้องเสียตังค์ซื้อยาแต่ว่าตังไม่มีจะซื้อยาเขาไม่รักษา ยาน้ำเกลือเขาไม่เสร็จยาให้ ยาน้ำเกลือนั้นเขาไม่เสร็จให้ เพราะตังไม่มี
กำตี หญิงม่ายลูกสี่ ผู้สูญเสียสามีไปเพราะความป่วยไข้ บอกเล่าเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมา ในขณะที่สุขภาพของกำตีในวันนี้ก็ไม่สู้ดีนัก เพราะกว่า6 ปีที่ผู้เป็นแม่อย่างเธอต้องต่อสู้กับคลื่นชีวิตที่ถาโถม เพียงเพราะจักต้องนำพาอีก4ชีวิตให้อยู่รอด
หาห้อยนั้นเพราะว่าค่ายไปขาย เขาให้โล30 บาท บางทีได้100บางทีได้90 80เอง ได้100ได้ซื้อกว่าสารทิ้งทาง แล้ว2-3 วันป้าไปต่ออีกแล้วไปหาห้อย สว่าได้90 70เนี่ยต้องซื้อกับข้าวที่บ้าน บางทีก็สารไม่มีที่บ้าน2-3 ป้อง เปียกเท้า ทำข้าวต้ม กินหาคน
หัวข้าวสั้นไม่มี
แม่ลูก แล้วจากนั้นนะก็สารไม่มีแต่ว่าเขาไปตำพลอยนั้น ไปยิ้มก็สารบ้านเขา เจ็บไข้เนี่ยเพราะว่าตังมีต้องไปหาหมอ ตังไม่มีนั้นต้องอยู่บ้านรักษาที่บ้านเนี่ย สูยานั่นไข้ลันคา2 เม็ด 3 เม็ดเท่านั้นเอง กินมา
เพื่อไม่ไปรักษาโรงพยาบาล
ฮะ
เพื่อไม่ไปรักษาโรงพยาบาล ใน
เพราะตังไม่มี
บอกเขาเลย
ไปไม่ได้ชาวะเขาให้บัตรมาต้องไปได้ นี่บัตรไม่มีลำบากจะไปโรงพยาบาลเนาะ ถ้าว่าเดินถ้าว่ามีตังเนี่ยเดินเขาเสียเข้า2-3 วัน2-3 พัน
สำหรับหญิงม่ายผู้เป็นเสาหลักของครอบครัวอย่างกำตี เขาหวังเพียงว่าหากรัฐเปิดใจยอมรับในความมีตัวตนอยู่ของมอแกนอย่างเธอ และให้สิทธิในฐานะคนไทยคนหนึ่งเหมือนคนอื่นๆวันพรุ่งนี้ของเธอและลูกๆก็น่าจะดีกว่าที่เป็น
ทะเล อยู่บ้านชอบทำอะไรที่สุด
ช่วยกับพ่อครับ
ช่วยทำอะไรบ้าง
สร้างอวนครับ
ไปทำอะไรอีก
สร้างอวน
โตขึ้นพะเลอยากเป็นอะไร
เป็นทหารครับ
ทำไมอ่ะ
ช่วยดูแลครับ
ดูแลอะไร
ดูแลใหม่ๆครับ
ชอบอะไรที่สุดที่โรงเรียน
กินข้าวเรียนหนังสือ
ชอบวิชาไหนที่สุด
ชอบกอไก่ครับ
คำตอบเพียงสั้นๆที่เกิดจากการสนทนาระหว่างทีมงานกับพาและเด็กชายผู้เกิดและเติบโตที่เกาะเหลา เต็มไปด้วยความเรียบง่าย แต่ทว่าทุกคำตอบบอกถึงความจริงใจและสัมผัสได้ถึงความรับผิดชอบเกินวัยซึ่งเราจะพบได้ไม่ยากจากเด็กๆมอแกนที่นี่ เด็กๆมอแกนวัยเดียวกับพาและ จะช่วยงานผู้ใหญ่อย่างขันแข็ง ไม่เว้นแม้แต่ งานที่เสี่ยงภัยถึงชีวิต
ลำระบด นานแล้ว
ตอนนั้น
มาก่อนดูคนปลาคนยายดู
กี่ขวบแล้วตอนนั้นที่ไปวางระเบิด
นี่ ได้10 ปี มันตัวเล็กเองไปเกาะ
ต้องดำลงไปในน้ำด้วยเหรอ
ไม่ดำ
อยู่บนเรือ
ครับเป็นตัวเล็ก
เขาให้ไป วางได้เหรอตัวเล็ก
ถ้าให้วิทน้ำ